ฉันทะเป็นมูลเหตุแห่งทุกข์ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ข้าพระองค์ขอโอกาส ขอพระผู้มีพระภาค โปรดทรงแสดงซึ่งเหตุเกิด และความตั้งอยู่ไม่ได้แห่งทุกข์ แก่ข้าพระองค์เถิด คามณิ ถ้าเราพึงปรารภอดีตกาล แสดงเหตุเกิดและความตั้งอยู่ไม่ได้แห่งทุกข์แก่ท่าน ว่าในอดีตกาลได้มีแล้วอย่างนี้ ความสงสัย ความเคลือบแคลงในข้อนั้นจะพึงมีแก่ท่าน ถ้าเราพึงปรารภอนาคตกาล แสดงเหตุเกิด และความตั้งอยู่ไม่ได้แห่งทุกข์แก่ท่านว่า ในอนาคตกาล จักมีอย่างนี้ แม้ในข้อนั้นความสงสัยความเคลือบแคลง จะพึงมีแก่ท่าน อันหนึ่งเล่า เรานั่งอยู่ณที่นี้แหละ จักแสดงเหตุเกิด และความตั้งอยู่ไม่ได้แห่งทุกข์แก่ท่าน ซึ่งนั่งอยู่ที่นี้เหมือนกัน ท่านจงฟังจงใส่ใจให้ดีเราจักกล่าว คามณิ ท่านจะสำคัญความข้อนั้นเป็นอย่างไร โสกะปริเทวะ ทุกขโทมนัส อุปายาสะ จะพึงเกิดขึ้นแก่ท่าน เพราะหมู่มนุษย์ ในอุรุเวลกัปปะนิคม ที่ถูกฆ่า ถูกจองจำ ถูกทำให้เสื่อมเสีย หรือถูกติเตียน มีอยู่แก่ท่านหรือ มีอยู่พระเจ้าข้า คามณิ ก็โสกะปริเทวะ ทุกขโทมนัส อุปายาสะ จะไม่พึงเกิดขึ้นแก่ท่าน เพราะหมู่มนุษย์ ในอุรุเวลกัปปะนิคม ที่ถูกฆ่า ถูกจองจำ ถูกทำให้เสื่อมเสีย หรือถูกติเตียน มีอยู่แก่ท่านหรือ มีอยู่พระเจ้าข้า คามณิ อะไรเป็นเหตุ เป็นปัจจัย ที่โสกะ ปริเทวะ ทุกขโทมนัส อุปายาสะ จะพึงเกิดขึ้นแก่ท่าน เพราะหมู่มนุษย์ชาวอุรุเวรกัปปะนิคม บางพวก ถูกฆ่า ถูกจองจำ ถูกทำให้เสื่อมเสีย หรือถูกติเตียน หรือว่าอะไรเป็นเหตุเป็นปัจจัย ที่โสกะปริเทวะ ทุกขโทมนัส อุปายาสะ จะไม่พึงเกิดขึ้นแก่ท่าน เพราะหมู่มนุษย์ชาวอุรุเวลกัปปะนิคมบางพวก ถูกฆ่าถูกจองจำ ถูกทำให้เสื่อมเสียหรือถูกติเตียน ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ โสกะปริเทวะ ทุกขโทมนัสอุปายาสะ จะพึงเกิดขึ้นแก่ข้าพระองค์ เพราะหมู่มนุษย์ชาวอุรุเวลกัปปะนิคมเหล่าใด ที่ถูกฆ่าถูกจองจำถูกทำให้เสื่อมเสีย หรือถูกติเตียน ก็เพราะข้าพระองค์มีฉันทราคะ ในหมู่มนุษย์ชาวอุรุเวรกัปปะนิคมเหล่านั้น ส่วนโสกะปริเทวะ ทุกขโทมนัสอุปายาสะ จะไม่พึงเกิดขึ้นแก่ข้าพระองค์ เพราะหมู่มนุษย์ชาวอุรุเวรกัปปะนิคมเหล่าใด ถูกฆ่าถูกจองจำถูกทำให้เสื่อมเสีย หรือถูกติเตียน ก็เพราะข้าพระองค์ ไม่มีฉันทราคะในหมู่มนุษย์ชาวอุรุเวลกัปปะนิคมเหล่านั้นพระเจ้าข้า คามณิ ด้วยธรรมนี้ อันท่านเห็นแล้ว รู้แจ้งแล้วบรรลุแล้ว ยังลงทั่วถึงแล้ว อันไม่ขึ้นอยู่กับกาล ท่านจงนำไป ซึ่งนัยยะนี้สู่อดีตและอนาคตว่า ทุกข์ใดๆที่เกิดขึ้นแล้วในอดีต ทุกข์ทั้งหมดนั้น มีฉันทะเป็นมูล มีฉันทะเป็นเหตุ เพราะว่า ฉันทะเป็นมูลเหตุแห่งทุกข์ ทุกข์ใดๆ อันจะเกิดขึ้นในอนาคต ทุกข์ทั้งหมดนั้น มีฉันทะเป็นมูล มีฉันทะเป็นเหตุ เพราะว่าฉันทะ เป็นมูลเหตุแห่งทุกข์ดังนี้